ตัวฝุ่น PM สองจุดห้า ครับ พอพูดถึง PM สองจุดห้า มากน้อยขนาดไหนมันถึงจะเริ่มมีผลกับสุขภาพของเราครับอาจารย์เอาตัวเอาตัวเลขตัวไหนเป็นตัวที่จะบอกว่านี่แหละมันรุนแรงมันอันตรายมากเลย แต่ประมาณนี้ยังโอเคอยู่
ก่อนอื่นเราบอกปริมาณฝุ่นปัจจุบันที่เราใช้กันมาตรฐานก็คือ น้ำหนักของฝุ่นต่อหนึ่งปริมาตรนะครับนั้นในฝุ่นเมื่อรวมกันเราเรียกว่าเป็นไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับหน่วยที่เราใช้ ก็คือในอากาศหนึ่งลูกบาศก์เมตรมีฝุ่นขนาด สองจุดห้า ถ้าเอามาชั่งเนี่ยมีน้ำหนักเท่าไหร่
อืม
ทีนี้ เนื่องจากว่าการบอกเป็นน้ำหนักเป็นค่าดิบเนี่ยคน เข้าใจยากกันนิดหนึ่ง
<chuckles>
ก็มีการแปลงตัวเลขให้ที่เราเรียกว่าเป็นการปรับเทียบให้เป็นค่ามาตรฐานที่เราเรียกว่า เอ คิว ไอ หรือ Air Quality Index ซึ่ง ก็จะมีวิธีการคิดได้หลายแบบนะฮะว่าเอามลพิษหกตัวอย่างที่อาจารย์เต้ว่าเอามาเฉลี่ยกันมีสูตรถ่วงน้ำหนักหรือเอาในช่วงนั้นถ้าตัวไหนมันเยอะสุดก็เอา ตัวเลขนั้นมาคิด เอ คิว ไอ ทีนี้ของประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เราเอาง่ายๆว่าช่วงช่วงปัจจุบันเนี่ยเป็น PM สองจุดห้า เป็นหลักเขาก็เอา PM สองจุดห้า
อืม
มาคิด ระดับมาตรฐานที่สมควรจะมีเนี่ยขึ้นอยู่กับว่า ความใส่ใจของแต่ละประเทศนะครับอย่างปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเราเลือกใช้เกณฑ์ที่ค่าเฉลี่ยสะสมใน
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรในประเทศจีนเลือกที่ เจ็ดสิบห้า นะครับสูงกว่าเราหน่อย
อืม
ประเทศเขามีทั้งพายุทรายมีทั้งอุตสาหกรรมมีทั้งการก่อสร้างที่ที่เขาต้องพัฒนาประเทศประเทศสหรัฐอเมริกาลดลงไปกว่าเราลดลงไปที่
ครับ
สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ประเทศออสเตรเลียปัจจุบันเนี่ยเป็นประเทศที่เรียกว่าคลีนที่สุดนะครับลงไปถึง สิบห้าแล้วอันนั้นครับ
โอ้โห
เพราะว่า ฝุ่นนั้นเนี่ยตั้งแต่ระดับ สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรต่อวันเนี่ยเริ่มมีผลต่อสุขภาพมนุษย์ นี่พอประเทศไทยเราใช้ที่ ห้าสิบ ห้าสิบเขาก็ไปเทียบเป็น เอ คิว ไอ หนึ่งร้อยนะก็จำง่ายๆว่าถ้ามัน
อืม
ห้าสิบ ตรงกับหนึ่งร้อยนะครับแต่มันไม่ได้เป็นบัญญัติยางนะจากจากร้อยไปเป็นสองร้อยเนี่ยสองร้อยมันอยู่ที่เก้าสิบนะครับนั้นมันมีสเกลที่ไม่ตรงไปตรงมาทีเดียวนะนะแต่ก็สำหรับประชาชนเราจำง่ายๆก็คือตัวเลขห้าสิบเนี่ยเป็น แต่จริงห้าสิบเนี่ยมันเป็นค่าเฉลี่ยในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
อืม
ปัจจุบันยังไม่มี ไม่มีมาตรฐานว่าจะเอาค่า ในสมมติเพราะค่าที่เราเห็นมันเป็นค่ารายชั่วโมงค่าเฉพาะหน้าเนี่ยจะเอาแค่ไหน หน่วยงานที่เรียกว่า อี พี เอ ของสหรัฐอเมริกาเขาบอกให้เอาคูณสองเอาง่ายๆนะครับเช่นถ้า ค่า PM สองจุดห้า ขณะนี้วัดได้ ห้าสิบนะครับค่ามาตรฐานสำหรับคนทั่วไปของอเมริกาเขาเนี่ยเขาใช้ที่ยี่สิบห้าก็แสดงว่าคูณสองไปก็คือเป็นห้าสิบเนี่ยเอ่อเอ่อเป็นอันตรายต่อคน
อืม อืมเข้าใจละ
คนเปราะบางแล้วแต่ถ้า
ครับ
ห้าสิบคูณสองก็คือหนึ่งร้อยเนี่ยเป็นอันตรายต่อคนทั่วไป นั้น
ครับ
ค่า เอ คิว ไอ ที่แสดงเนี่ยที่เราเห็นในหน้าแรกของเปิดแอป Air for Thai เนี่ยมันจะเป็นค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนนะครับถ้าอยากจะดูค่ารายชั่วโมงต้องเลื่อนลงมาหนึ่งหน้าจะเป็นกราฟแท่งแสดงค่ารายชั่วโมง
อืม
ซึ่งเราจะต้องใช้ค่าทั้งสองประกอบกัน
อืมครับ ทีนี้ถ้าเอาค่าของ PM สองจุดห้า เนี่ยมาแปลงให้มันง่ายขึ้นอย่างที่อาจารย์อาจารย์อาจารย์บอกก็มันมันก็จะเป็นช่วงเป็นช่วงคะแนนคล้ายๆเป็นช่วงคะแนน
ครับใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้มันมันมาเป็นลักษณะเป็นสีที่จะทำให้ดูง่ายขึ้นด้วยไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับก็อย่างในกราฟิกของเราก็คือปัจจุบันนี้คือคือค่ามาตรฐานที่ประเทศไทยเราใช้อยู่นะครับก็คือ สีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีแดงก็เหมือนกับตอนโควิดนะที่เราเรามีโควิดสีเขียวโควิดสีเหลืองโควิดสีส้มโควิดสีแดงคล้ายกันนะครับ
อืม ครับ
โดยโดยที่
ครับ
มาตรฐานที่ประเทศไทยใช้อยู่ก็คือตอนนี้แต่เดี๋ยวเดือนมิถุนายนเราจะปรับแล้วนะฮะก็คือจากเดิมสีเขียว
เหรอครับอาจารย์ อืม
สีเหลืองเนี่ยก็จะกลายเป็น สีส้มนะครับก็คือปรับให้มันมาตรฐานมันต่ำลงเพื่อปกป้องสุขภาพของคนไทยมากขึ้นอันนี้เป็น
อืม ครับ
มาตรฐานที่เราใช้อยู่ตอนนี้แล้วก็อีก สองสาม เดือนจะมีการปรับค่านี้แล้ว
ครับ